สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งขอนแก่นวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉน วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้มี วัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนเข้ามาเป็นรุ่น limited หายาก นะครับมานำเสนอให้กับสมาชิกสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่รบกวนฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เส้นทางการติดต่อของผมเหมือนเดิมนะครับนี่คือเบอร์โทรศัพท์ และ ID Line เพิ่มเพื่อนมาได้นะครับทั้งเบอร์โทรและ ID นะครับ เบอร์โทรศัพท์และ ID สามารถเพิ่มมาได้หรือโทรมาได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจวัตถุมงคลก็คือช่วงนี้มีมัดจำหรือผ่อนนะครับ ชำระกับทางผมได้นะครับซึ่ง ก็มีเข้ามาจำนวนหลายท่านนะครับตอนนี้ได้ผ่อนกับผมหลายหลายคนนะ 7-8 ท่านเหมือนกัน สำหรับท่านที่อาจจะพร้อมช่วงสิ้นเดือนหรือวันที่ 10 หรือวันที่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนกันนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับ วัตถุที่ท่านเห็นนะครับจะมี เป็นเนื้อรองพิมพ์เข้ามานะครับเป็นสอตัวคูสอตัวคูแล้วก็มี เสีย ต้องขอบคุณคุณลูกค้าทางกรุงเทพด้วยที่มาปิด เก้าอธิบดีนาคราชเนื้อเงินหน้ากากทองคำหมายเลข11ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จัดส่งของให้ทุกวัน พอดีช่วงนี้หายจากไลฟ์สดไปนะครับพอดีมีอาการเรียกว่าน้ำในหูไม่เท่ากันสำหรับผมนะครับแต่ว่าตอนนี้หายดีแล้ว เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดนะครับอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้วันศุกร์ เสาร์และอาทิตย์ ติดตามไปนะครับเผื่ออาจจะมีประมูลนะครับ <laughs> อาจจะมีประมูลวันนั้นก็ร่วมสนุกกันหลายๆท่านนะครับสำหรับท่านที่ได้ไป กับท่านที่ไม่ทันก็ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้า มาครับเดี๋ยวเรามาดูรายการแรกเลยวันนี้มีเขาเรียกว่าเนื้อรองพิมพ์นะครับเป็นคู่ สอตัวคู เป็นงานกฐินปีที่แล้วครับ เป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์ ในที่นี้ต้องอธิบายให้เข้าใจง่ายๆอย่างเช่นเวลา จะจัดสร้างวัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นพระผงพระหล่อหรือพระปั๊ม เหรียญปั๊มเหรียญอะไรเขาจะมีวิธีการลองครับเป็นการลองพิมพ์ก็คือ ลองพิมพ์ก็คือถ้าพูดให้เข้าใจก็คือเป็นบล็อกนะครับลองปั๊มดูนะครับปุ้ม ว่าออกมาแล้วเนี่ยเป็นรูปแบบตามที่ทางวัด ต้องการ ใช่หรือไม่สมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ นี่คือเนื้อลองพิมพ์ ทีนี้พอลองพิมพ์แล้วเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ได้เอาเขาเรียกว่าไม่ได้เอาทิ้งอยู่แล้วนะครับก็คือจะต้องเก็บไว้ ก็ทำมาเป็น เลขมงคลอย่าง69คู่67 65แล้วแต่จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เขาจะทำยังไงที่ว่าให้เป็นรุ่นที่พิเศษ ก็จะให้คณาจารย์หรือพระอาจารย์นั้นๆนะครับ ช่วยจารให้ เมตตาจารให้ หรือมีการต่อโค้ด มีการต่อโค้ดนะฮะมีการต่อโค้ดเยอะๆหน่อยนะครับ มีการต่อโค้ด อันนี้สร้างแค่67คู่นะครับมาดูด้านหลังนี่คือจานเต็มสูบเลยนะ แล้วเขาก็จะตอกเลข9รอบ นะครับ ผมว่าเหรียญรุ่นนี้เหมือนเป็นรุ่นสุดท้ายที่หลวงพ่อท่านได้จารด้วยเหล็ก เขาเรียกว่า ปากกาจารของท่าน ที่ท่านใช้มานานนะ ที่ท่านใช้มาหลายเป็น10 ปี ครับ แต่ไม่น่าท่านอาจจะจารด้ามใหม่นะครับ เพราะว่าด้ามเก่าท่านได้มอบให้กับลูกบุญธรรมไปแล้วนี่ครับจานเต็มสูบ รับประกันแท้ 100% นะครับทุกท่านนี่ครับ ท่านจะเห็นนะครับนี่ครับรอยจานแล้วเลข9ส่วนใหญ่เขาจะตอกเพื่อเป็นแบบรุ่นพิเศษ limited เลย ส่วนโค้ดนี่มีทั้งเหรียญนะครับที่ผมส่องดู มีทั่วเลยโค้ดนี่เขาก็จะตอกหลายๆจุดเลยนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับ มองเห็นโค้ดไหมครับเนี่ย ขยับมาตรงนี้ก็มีโค้ดอีกนี่คือโค้ดของสอตัวคูนะครับ เฉพาะตรงนี้ก็1 2 3นะครับ หลายตัวเลยเขาจะตอกไว้ เป็นคู่นะครับเป็นคู่หน้าและหลัง นี่คือจานเต็มสูบสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ให้รีบทักเข้ามาผมมีคู่เดียวนะฮะเอาออกมาแบ่งให้ จานนี่คือแบบลาย สุดยอด อันนี้คือด้านหลัง ยังอยู่ในซีลเดิมนะทุกท่านนะ อยู่ในซีลเดิมเนี่ยครับเดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ครับโค้ดเห็นไหมครับโค้ดนี่ เพราะว่าเหรียญนาทั่วไปทองแดงหรืออะไรโค้ดก็อยู่ตรงนี้แหละ แต่นี่เขาจะต่อให้ไหมครับโค้ดหลายๆจุดเลย ประกันแท้นะครับแล้วมีแค่ไม่กี่คู่บน เหลืออยู่ในประเทศไทยไม่กี่คู่แล้วนอกนั้นออกหมดนะ ออกหมดแล้วนะครับไม่มี run number นะครับแต่ประกันแท้แน่นอน ครับนี่คือเนื้อตะกั่วลองพิมพ์เสือตัวคู บางคนจะนำไปเลี่ยมเป็นคู่แบบนี้หรือจะประกบ หรือยังไงก็ได้นะครับ สุดแท้แต่เลยนะครับ นะครับ คู่นี้นะครับผมเปิดอยู่7500นะครับ 7,500 บาท 7,500นะครับ สำหรับเป็นคู่เลยนะ ราคาออกน่าจะ65นะครับ นี่คือสวยๆนะครับแล้วมีแค่ไม่กี่คู่นะครับ แล้วสอโตคูนี่ประสบการณ์มาแล้วแรงด้วยนะครับน่าบูชาน่าเก็บ อ่ะเดี๋ยวรายการต่อไป5นาทีละ รายการต่อไปจะเป็นนี่ เสื้อเกาะบ้านฝางนี่ก็หายากนะเนื้อนี้หลายๆท่านตามหา คือเนื้อนวะ นี่ครับ เนื้อนวะ หน้ากากน้ำพีฐานทองระฆัง นี่คือเสื้อเกาะบ้านฝาง สวยงามมากครับ สร้างแค่500องค์เท่านั้นสำหรับเนื้อนี้นะฮะ เนื้อนี้นะครับเนื้อนวะ เลข number 254โค้ดจะขยับมาทางนี้นะครับที่ผมจะอธิบาย โค้ดชัดเจนเลขชัดเจน วันนี้คือด้านหลัง ยันสอตัวที่7มาดูด้านหน้าครับ ใบหน้าหลวงพ่อหน่อย เพราะหลายๆท่านจะให้ซูม นี่คืองานหน้ากากเต็มสูบเต็มฟอร์มนะครับเต็มฟอร์ม เจ้าสัวขอนแก่น เหรียญรุ่นนี้นะครับสมญานามมะอะ เนื้อนวะหน้ากากน้ำพีฐานทองระฆัง limited ต้องเก็บนะครับรุ่นนี้ ต้องเก็บคราวที่แล้วมีมาเป็นแบบเลี่ยมนะครับขอบพระคุณคุณลูกค้าที่อยู่นครปฐมด้วย หายากนะครับหายากมาก ลงปุ๊บปิดปั๊บเลยนะคราวที่แล้วที่เป็นเลี่ยมใสนะครับเลี่ยมใส นี่เลยนะครับ ให้รีบหน่อยนะครับเพราะว่าพวกรุ่น limited นี่คือส่วนใหญ่จะค่อนข้างจะอยู่กับผมไม่นานนะ แล้วเราลงนี่ คือต้องขอบพระคุณด้วยเพราะว่าลูกค้าน่ารัก การไว้วางใจ ก็เกิดจากการสร้างเครดิตของผมด้วยนะครับว่าคือการเราจัดส่งเร็วจัดส่งจริงไม่มีดองของนะครับ คือท่านไหนที่ให้เลี่ยมเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลาวัน2วันหรือ3วัน นะครับจะไม่เกินนี้จะไม่ใช่เป็นอาทิตย์หรือเป็น10วัน เรา จัดทำให้จัดส่งให้นะครับจัดเลี่ยมให้ ตามแบบที่ท่านต้องการลายนั้นลายนี้เรา จะ เขาเรียกว่าเหมือนว่าให้ช่างได้มีงานทำ นะครับเราก็จะพยายาม บืนของให้เร็วที่สุดดันของให้เร็วที่สุด นะครับดันของให้เร็วที่สุด วันนี้ผ่านไปนะครับมาอีกรุ่นหนึ่งมีค่า มาแบ่งให้สำหรับ มีใครรู้จักไหมครับนี่คือเนื้อนวะ ผสมทองคำ ผสมทองคำนะครับทุกท่านฟังไม่ผิด สมิงคลองเมืองนะครับเป็นสมิงคลองเมือง รุ่นนี้ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ เนื้อนวะผสมทองคำเนี่ยจำนวนการจัดสร้างเพียง69องค์ นะครับอันนี้เลข number 67 number 67นี่ครับ เลข22ที่อยู่กับผมต้องยอมรับว่าจมูกโดนแต่องค์นี้สภาพเต็มฟอร์ม เดี๋ยวดูใบหน้าเลยนะครับนี่คือซีนเดิมนะครับ งานหล่อเป็นงานหล่อโบราณเหมือนกัน นะครับ เป็นงานหล่อ สมิงคลองเมืองเนื้อนวะ ผสมทองคำเหรียญรุ่นนี้ได้ทำการจัดสร้างเพียงแค่69เลขนำ number 67นะครับ โค้ดอยู่ตรงนี้ชอชิง นะครับ ต่อคมๆแบบนี้นะครับ สวยงามมาก จำนวนการจัดสร้างน้อยและเหรียญรุ่นนี้ ได้ทำการจัดตั้งกองทุน หลวงพ่อไฉนฉันทสาโลเพื่อช่วยเหลือ ผู้ที่ด้อยโอกาส ผู้ที่ เรียนดีมีความสามารถแต่ว่ายากจน นะครับหลวงพ่อท่านได้ช่วยสม่ำเสมอ นะครับ ตั้งเป็นมูลนิธิครับนี่เหรียญนี้สวยๆเลยนะครับมีเข้ามา เลข number 67นะครับ ติดตามด้วยนะครับท่านไหนเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยแล้วก็เป็นสมิงเพชรกับ เนื้อปอกลูกปืนเลี่ยมเงิน เลี่ยมเงิน ยาดำ นี่คือยาดำ ครับมี option ติดไว้เรียบร้อยนะครับ เพชรกับกับร้ายเป็นดี เลข number 1224นะครับ เลข number สนใจรีบทักเข้ามาเลยนะครับ รายการเราก็มีเรื่อยๆนะครับมีของมานะครับแล้วก็ปู่เจ้าเนื้อเงินนะเป็นเนื้อเงินลงยา เนื้อเงินลงยา ปู่เจ้ารุ่นมหาอาถรรพ์คราวที่แล้วมีผู้บูชาไปแล้ว คุณลูกค้าทางกาฬสินธุ์ขอบพระคุณมากครับ อันนี้มีเข้ามาใหม่เป็น เนื้อเงินนะส่วนใหญ่เนื้อเงินหรืออะไรยาแดงยาแดงนี่ของผมหมด จะหมด ส่วนใหญ่ ลูกค้าก็จะบูชารุ่นที่สร้างน้อยๆนะครับ อย่างห้าพยัคฆ์นี่ก็สวยๆนะครับห้าพยัคฆ์สยบไพรีเนื้อปอกลูกปืน ลงยาแดง สวยงามมากนี่เลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ ยานี่ยังเต็มๆอยู่เลยนะครับพื้นคุ้ย พื้นคุ้ย นี่นะครับ สวยงามนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากที่รับชมกัน แล้วก็ปิดตาไม้ มณีโคตร หน้ากากเงินเต็มแผ่น คราวที่แล้วเป็นลูกค้าที่อยู่ในขอนแก่นนะครับบูชา เจ้าของกิจการ ในจังหวัดขอนแก่นหลายๆท่านเก็บของหลวงพ่อไฉนเยอะมาก ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ นะครับ คือไม้มณีโคตรก็จะมีอยู่ในชุดทองคำเป็นเนื้อนี้แล้วแปะเป็นหน้ากากทองคำ ส่วนองค์ที่อยู่ข้างๆกันจะเป็นไอ ส่วนผสมของหน้าอกแตกนะครับ อันนี้ number 97 number 97นะครับ สร้างเพียง108องค์เท่านั้น หอมด้านหลังเป็นสอล่าเหยื่อ มีครบเซต คมๆสวยๆนะครับ สำหรับท่านคราวที่แล้วที่ไม่ทันนะครับ มีมาแล้วสำหรับองค์นี้ มีมาแล้วนะครับสำหรับองค์นี้นะ ส่วนรายการต่อไป <laughs> รายการต่อไปอ๋อมีพวกสมิงยางตันเข้ามานะครับเป็นเนื้อทองแดง อันนี้เอาด้วย750 บาทนะครับ1282หายากแล้วนะ สมิงยางตันนี่ผมเพิ่งมีเข้ามานานๆครับแต่ยังมี เนื้อนวะเนื้อนวะยังมีเนื้อนวะนี่เลข 1,000 เนื้อนวะ อันนี้เปิดอยู่ 2,500 ครับมีตะกรุด3กษัตริย์ตะกรุด 3K หน้ากากเป็นหน้ากากเงินแล้วก็หน้ากากชนวน นะครับเป็นหน้ากากเงินหน้ากากชนวน ตามนี้เลยนะครับเลขนี่คือเลขสุดท้ายเพราะว่าสร้าง 1,000 องค์อันนี้คือเลขสุดท้ายเลย ก็คือเลข 1,000 ครับ นะครับ1000นี่คือความสวยของ เหรียญเนื้อนวะ เนื้อนวะนี่คือโลหะในการผสมผสานทั้งหมด9ชนิดให้ได้ด้วยกันนะครับ ครบถ้วน พยัคฆ์มหาอำนาจ เป็นเขี้ยวนะครับเป็นเขี้ยวมีขอบพระคุณด้วยนะครับขอบคุณลูกค้าเสียยังอยู่ ให้ทักเข้ามาโดยด่วน สำหรับท่านที่สนใจนะครับเพราะว่าอาจจะขึ้นไลฟ์วันพรุ่งนี้ไม่รู้ว่ามีลูกค้ามาปิดก่อนไหมนะครับถ้าปิดก่อนก็ได้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะส่งให้เพราะว่า ยังทำงานทุกวันนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไลฟ์แต่ว่ามีผู้มาบูชาเราทุกวัน เราก็ยังมีของนะครับมีของออเดอร์ให้ สำหรับท่านที่สนใจนะครับอาจจะเข้ามานะครับรุ่นที่ไหนที่ชอบยังมีอีกหลายๆรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น5พยัคฆ์สอตัวครูทองแดง สอตัวครูทองแดงลมดำนะครับอันนี้คือตะกั่วรองพิมพ์เนื้อรองพิมพ์ อันนี้คือเนื้อทองแดงยังมี ยาดำมีนวะมีอันนี้คือยาดำ ออปชั่นมีครบ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับท่านไหนที่เข้ามาแล้วเนาะเผื่อบางทีเรามีไลฟ์สดหรือไลฟ์อะไรเราก็จะได้รับชมกัน วันนี้ผมใส่ไมค์นะครับเสียงไม่รู้เป็นไงบ้างเราก็ พอดีซื้อมานานแล้วล่ะแต่ว่าตอนหลังเห็นเวลาเราไลฟ์แล้วทีนี้มันมีคลื่นรบกวนก็เลยใช้ไมค์ ในการสื่อสารกับทางสมาชิก จะได้ รับฟังกันได้ง่ายๆนะครับ จริงๆมีไมค์มานานแล้วนะครับ โอเคขอบพระคุณมากนะครับเดี๋ยวติดตามรับชมกันแล้วกันว่ามีรายการไหนบ้าง ส่วนของผมยังมีอีกเยอะนะครับยังมีอีกหลากหลายรายการ นะครับ ขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับมาบูชาอ้อมีเลทด้วยนะครับ เลทเข้ามา เพิ่งเห็นเข้ามานานแล้วล่ะ รุ่นเลทพยัคฆ์ เงินล้าน หลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนี่วัดออกเองนะครับ ด้านหลังเป็นยันตะก้อเป็นยันตะก้อนะ สุดเหนียวแบ็คโรเดียมโอ้ แบ็คโรเดียม มีโค้ดมี run number นะ ของผมรับประกันแท้ทุกรายการนะครับเลทข้อมือ นำไปครับบูชาหรือนำไปเลี่ยมก็ได้นะ นำไปเลี่ยมแล้วคล้องคอก็ได้ให้ช่างเลี่ยมก็ได้หมด สำหรับเลท นะครับพยัคฆ์เงินล้าน มี ห่วงมีโซ่คล้องครบ นี่ สวยๆนะฮะครับ นี่คือเลทพยัคฆ์เงินล้านนะ หลายๆท่านพอดีผมไม่ค่อยนำมีเข้ามานะ ก็ต้องรอแบบสภาพเดิมๆสวยๆก็อยากเอาเข้ามาเพราะบางคนเขาไปใช้ไง ไปใช้แล้วโดนเหงื่อโดนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ อยากให้สภาพดีๆหน่อยนะครับได้บูชาไปในสภาพที่ดีนะครับ สภาพดีๆก็ขอให้ทุกท่าน สนใจก็ทักเข้ามานะครับแล้วก็วันนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวถ้ายังไงมีไลฟ์สดหรืออะไรก็ขอให้ ติดตามรับชมกัน แล้วเดี๋ยวผม มีวัตถุมงคลเข้ามาให้เรื่อยๆลองสอบถามเข้ามานะครับวันนี้ขออนุญาตลง วิดีโอแต่เพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านประสบพบแต่โชคดีโชคดีโชคดีทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนแคล้วคลาดปลอดภัย คิดสิ่งใดสมปรารถนาสาธุสาธุสาธุวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยว รบกวน กดติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ ภายในเร็วๆนี้นะครับอาจจะได้ไลฟ์สดพูดคุยกันขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ